ป้าคำปันเอ้ย ช่วงนี้ในหมู่บ้านเฮามันแปลกๆพิกลเนาะ ยาเสพติดก็ยังเห็นมีข่าวอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดก็เรื่องแรงงานต่างด้าวที่มารับจ้างตัดอ้อยผิดกฎหมายอีก บ่รู้จะไปพึ่งไผดี
โอ้ย ลุงบุญมาเฒ่า อย่าเพิ่งท้อใจไปเลย เดี๋ยวนี้เขามีช่องทางให้แจ้งแล้วนะ ฉันเพิ่งรู้มานี่เองว่า กอรมนจังหวัดหนองบัวลำภูบ้านเฮานี่ล่ะ เขามีสายด่วน หนึ่งสามเจ็ดสี่ ให้พวกเขาโทรแจ้งเหตุได้สบายเลยนะ
หนึ่งสามเจ็ดสี่ติ เบอร์อีหยังน้อป้าบ่เคยได้ยินเลย แล้วมันสิช่วยเรื่องพวกนี้ได้จริงบ่
ช่วยได้แน่นอนค่ะลุง เขารับแจ้งเหตุความมั่นคงทุกเรื่องเลยนะ ตั้งแต่เรื่องยาเสพติดนี่ล่ะ ที่ลุงบ่นน่ะ หรือแม้แต่เรื่องแรงงานต่างด้าวทำอาชีพต้องห้ามนี่ล่ะ ที่ฉันเคยเห็นคนแนะนำว่า โทรไปแล้วเจ้าหน้าที่ดำเนินการเร็วบีด้วยนะ ที่สำคัญคือ โทรฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะลุงบ่ต้องกลัวเสียเงินเลย
โอ้โทรฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยติ ดีแท้ๆเลย แบบนี้ก็สบายใจหน่อย แล้วเขาดูแลเรื่องหยังแน่ล่ะป้า
เยอะแยะเลยลุง เท่าที่ฉันรู้มา และเท่าที่เขาว่าเป็นที่พึ่งของประชาชนเนี่ยนะ เขารับแจ้งเรื่องการละเมิดสถาบันหลักของชาติ อันนี้ก็สำคัญเด้อ ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของเฮานี่ล่ะ การรักษาความสงบเรียบร้อยนะ ถ้าข้างบ้านกินเหล้าส่งเสียงดัง หลังห้าทุ่มเป็นประจำ แบบที่คนเคยโทรไป ก็โทรได้นะ ยาเสพติดกับการค้ามนุษย์นี่ เขาก็รับแจ้งด้วย ผู้หลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายก็โทรแจ้งได้ ปัญหาแรงงานต่างด้าวและการประกอบอาชีพผิดกฎหมายต่างๆ รวมไปถึงปัญหาด้านสาธารณภัยด้วยนะลุง นอกจากนี้เท่าที่ฉันเข้าใจนะ เขาก็ยังดูแลครอบคลุมไปถึงปัญหาอื่นๆ ที่มันส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขา เพราะเขาบอกว่าครอบคลุมด้านความไม่มั่นคงอื่นๆ และเป็นสารพัดปัญหา เช่น เรื่องการจัดระเบียบสังคม ปัญหาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เรื่องการทุจริตและประพฤติไม่ชอบ ปัญหาหนี้นอกระบบ หรือแม้แต่การก่ออาชญากรรมที่เฮากังวลกันเนี่ย เขาก็เป็นช่องทางให้เฮาแจ้ง เพื่อหาทางแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ด้วยนะลุง
โห้ย หลายแท้ๆเลยบ่ ไม่คิดว่ากอรมนเพิ่นสิดูแลได้หลายเรื่องปานนี้เนาะ แล้วถ้าโทรไปแล้วเขาจะจัดการให้เฮาจริงบ่ หรือสิรับเรื่องไปซื่อๆ
เขาจัดการจริงลุง อย่างที่ฉันว่าเรื่องแรงงานต่างด้าวนั่นล่ะ เขาว่าเจ้าหน้าที่ดำเนินการเร็วดี โฆษกกอรมนเอง ก็บอกว่าเขาพัฒนาคอลเซ็นเตอร์นี่ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถและช่องทางให้บริการประชาชน อย่างมีประสิทธิภาพเลยนะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะรับฟังด้วยความเข้าใจ ให้ข้อมูลเบื้องต้น แล้วก็รีบประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เฮาเลย ถ้าเรื่องสำคัญ เขาก็บันทึกลงระบบเพื่อติดตามผลได้ด้วยนะ
จังสั่นก็ค่อยยังชั่วหน่อย ดีใจเด้อที่บ้านเฮามีช่องทางแบบนี้ ปัญหาหลายเรื่องที่เคยเก็บไว้ในใจ บางทีก็นึกว่าบ่มีใครรับฟังก็มีที่พึ่งแล้วเนาะ